สวัสดีครับ วันนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทนะครับพ.ศ.ไหนก็ได้นะครับผม ขอแค่เป็นแบบ ตามที่ผมกำลังจะแจ้งดังต่อไปนี้นะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วนะครับพ.ศ. 2542ครับผม น่าจะเป็น เหรียญติดอันดับ 3หรือประมาณติดอันดับ4นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้ ถ้าอยากขายก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ เป็นพระเศียรเอียงเกือบตรงนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีเหรียญ1 บาทพ.ศ.ไหนก็ได้นะครับ เป็นของในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับ จะเป็น พระเศียรเอียงเกือบตรงหรือเป็นพระเศียรตรง ถ้าเพื่อนๆมีอยากขายก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมประกาศรับซื้อนะครับผม ครับผมประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทพ.ศ.ไหนก็ได้ของในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับ ขอเป็นพระเศียรเล็กนะครับผม เป็นพระเศียรตรงหรือเป็นพระเศียรเอียงเกือบตรงนะครับผม รับ ในจำนวนไม่จำกัดนะครับผม นี่ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานครับแต่ยังดูเหมือนสภาพใหม่ครับ ผมเป็นคนที่ชอบอะไรสภาพผิวเดิมๆครับไม่ชอบ เอาไปขัดนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเหรียญ1 บาทพ.ศ.ไหนก็ได้นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9ขอเป็น แบบพระเศียรเล็กนะครับ และเป็นแบบพระเศียรตรงหรือเป็นพระเศียรเอียงกับตรงนะครับผมรับซื้อนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครับขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ